ใช้งานของเครื่องซักผ้าฝาหน้าเป็น electrolux นะครับ Ultimate Care ห้าร้อย นะครับ รุ่น Extra Max นะครับ ขออนุญาตนะครับ
ขนาดเก้ากิโลนะพี่นะ
ขนาด เก้า กิโลครับผม
โอเค
ในส่วนของการใช้งานนะครับ อันนี้มันจะเป็นระบบ เอ ไอ นะครับ มันจะขึ้นในโหมดของซักประจำนะครับ ถ้าซักประจำแล้วนะครับ มันจะขึ้นในส่วนของไม่ขึ้นเวลา เวลาตรงนี้มันจะคำนวณตามน้ำหนักผ้า เวลาจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้าในเครื่องนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ
อืม
ก็จะก็จะบอกตรงตัวเลยว่าซักเต็มถังจะอยู่หนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงในที่นี้ก็คือหนึ่งชั่วโมงเสร็จนะครับ หรือผ้าน้อยลงมาลูกค้าอยากใช้ อ่าสามสิบเก้านาทีก็ได้นะครับ เสื้อตัวสองตัวนี้อยู่ในโหมดซักด่วนได้สิบห้านาทีนะครับ หรือว่าเสื้อตัวสองตัวลูกค้าบอกว่ามันไม่สะอาดอยากซักเป็นสามสิบเก้าก็ได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ผ้าน้อยๆอยากซักเป็นหนึ่งชั่วโมงก็ได้ในส่วนของอุปกรณ์ในส่วนของโปรแกรมทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิอยู่ในตัวนะครับ อย่างเสื้อผ้าน้องเสื้อผ้าเด็กนะครับ
อืมอันนี้คือ
เราสามารถเลือกเลยลดอุณหภูมิได้นะครับ
อ๋อ
จะซักเป็นน้ำเย็นก็ได้นะครับอ่า
เราปรับได้ต่างหาก
เราปรับได้ต่างหากนะครับ
โอเค
แล้วก็ในส่วนของผ้าฝ้ายหรือผ้าผสม ผ้าผสมก็จะเป็นที่เราไม่ได้แยกเสื้อกางเกงนะครับ อันนี้ก็จะนานหน่อยอยู่หนึ่งชั่วโมงยี่สิบแปดนาทีนะครับ
ครับ
แล้วก็ในโหมดของเครื่องนอนผ้าห่มผ้าปูที่นอนปลอกหมอนจะอยู่ในโหมดนี้นะครับ จะอยู่หนึ่งชั่วโมงยี่สิบเก้านาที แล้วก็พวก sportswear พวกชุดกีฬานะครับ จะอยู่ในตรงนี้นะครับ แต่ในส่วนการของซักประหยัด อันนี้ไม่แนะนำมันเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ มันจะทำงานอยู่สี่ชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาที
นานมาก
อ่า มันจะประหยัดในเรื่องของ อ่า เรื่องไฟแต่มันไม่ประหยัดในเรื่องของเวลานะครับ แล้วก็ที่ต้องแนะนำอันนี้ก็คือล้างถังซักนะครับ ทุกคีนนะครับทำความสะอาดบ่อยๆอย่างน้อยหกเดือนหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ
เลื่อนมาตรงนี้แล้วกดสตาร์ทได้เลยนะครับ
ครับครับผม
ในส่วนของตรงนี้ก็ไม่แนะนำให้ใส่เป็นพวกน้ำส้มสายชูหรือว่าเบกกิ้งโซดานะครับ มันจะไปทำลายระบบเรื่องของอ่าสายยางสายไฟด้านในเครื่องนะครับ
อ๋อห้ามห้ามใส่เด็ดขาดเลย
ใช่ครับ ถ้าจะใส่จริงๆก็ให้เป็นพวกอ่าน้ำยาล้างถังที่มีขายตามออนไลน์ทั่วไปนะครับเลือกมาตรงนี้แล้วกดสตาร์ทได้เลยนะครับ
ครับ ก็คือพอพอตั้งเรียบร้อยเอาผ้าใส่ก็คือกดสตาร์ทตรงนี้ได้เลยนะ
ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ
อืม
จะเป็นตัวทำความสะอาดนะครับตัวนี้สามารถเปิดวาล์วเดินน้ำได้เลยนะครับอ่าสมมุติผมเปิดทิ้งเลยนะ
อ๋อ ครับ อ
อ่า จะมีน้ำออกมาลูกค้าหาอะไรมาลองได้นะครับ
ืม ครับผม
ถ้ามีเศษเหรียญเศษขี้ผงขี้ฝุ่นนะครับ ให้ลูกค้าหมุนออกมา
หมุนออกหมุนซ้าย
นะครับ หมุนออกมาได้เลยนะครับหมุนออกมาแล้วดึงออกมาปุ๊บ
อื ม
ถ้ามีเหรียญค้างเหรียญจะอยู่ในนี้นะครับ
อ๋อนี่ อ๋อเออดีจัง หมุนทวนเข็มเนาะหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกาโอเค
ใช่ครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นตัวดึงเล็กๆเนี่ยครับ ใช้ในกรณีที่ไฟดับฉุกเฉินนะครับ สามารถเลื่อนลงมาปุ๊บถังก็เปิดได้เลยนะครับ
อ๋อในกรณีที่เราใช้งานยังเป็นชักไม่เสร็จแต่ไฟดับเราจะเปิดฝาถังต้องกดตัวนี้โอเค
โอเค ใช่ ใช่ครับ กดลงมาได้เลยหาอะไรมาจิ้มลงแล้วเลื่อนลงมาปุ๊บเลยเลย
ครับผม
แบบนี้นะครับปุ๊บฝาถังก็จะเปิดออกมานะครับ
ครับผมอืมจิ้มได้เลย
อ่า ในส่วนของตรงนี้ก็ปิดไว้ได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเทสเครื่องในส่วนของการล้างเครื่องก่อนใช้งานให้นะครับ
โอเคนี่เป็นช่างจากโฮมโปรนะครับผม
นี่พี่เขาซักด่วน
อ่า ในส่วนของอ่า พอเรากดสตาร์ทไปแล้วมันจะขึ้นลูกกุญแจล็อกนะครับ ในกรณีที่เราดูง่ายๆเลย
อืม
ถ้าเราอยากจะเปิดเพิ่มผ้าหรือว่าอะไรนะครับ
อ๋อนี่กุญแจแล้ว
ให้กด กด pause ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเขาจะปลดล็อกให้ให้ดูลูกกุญแจนะครับถ้าปลดล็อกเสร็จปุ๊บก็เปิดได้แล้วนะครับ
อ๋อ ค่อยเปิด อ๋อ ก็กดใหม่อีกทีหนึ่งโอเค
อ่า อันนี้เราสามารถกดสตาร์ทได้ตลอดเวลา เนื่องจากด้วยเราลืมของหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณช่างนะครับช่างอะไรครับช่างชื่อช่างอะไรครับ
อันนี้อันนี้ช่างจากโฮมโปร
ช่างวงอาทิตย์ครับ จากโฮมโปรครับ
จากโฮมโปรนะครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณครับ